ครับผมสวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองเช่นเคยเด้อครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยฮานอยนะครับสูตรสองเม็ดวัดใจนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับของงวดประจำวันที่เจ็ดนะครับเดือนเจ็ดนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับพี่น้อง ครับผมกับก่อนเราสิเข้าไปรับชมนะครับ บ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ ทางช่องไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะพี่น้องไผมักกะแคปหน้าจอไว้นะครับผู้ใดบ่มักกะสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมเนาะ ครับผมกะก่อนเราสิไปรับชมของงวดประจำวันที่เจ็ดนะครับเราก็มาสรุปผลของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับพี่น้อง นะครับ กะ ผลของเมื่อวานนี้นะครับฮานอยพิเศษนะครับรอบพิเศษนะครับหกเก้าเจ็ดกับเก้าห้านะครับ รอบปกติออกแปดหกแปดกับห้าเก้านะครับ แล้วก็ วี ไอ พี ศูนย์เจ็ดสองแล้วก็สามหนึ่งนะครับพี่น้อง ครับผมกาวันนี้ก็มาเบิ่งบ่าวหลองให้นะครับ บ่าวหลองให้เด่นหก แล้วก็รูดสามนะครับเมื่อวานเนาะ กะเฮามาเบิ่งนะครับว่าเด่นสามก็เนาะไอ้รูดสามนะว่าลองให้เข้าน้อยไหนหรือเปล่า กะ มาตรงกับน้อย วี ไอ พี นะครับพี่น้องตรงๆเลยนะครับ สามหนึ่งนะครับพี่น้อง สามหนึ่งตรงๆเลยนะครับ นะครับ มาโดนชุด วี ไอ พี นะครับ ส่วน ไอ้พิเศษแล้วก็ปกติก็รุดรุดไปนะครับเนาะรุดไปรุดไปนะครับ ในรูดสามนะครับบ่มีนะครับ ส่วนเด่นหกนะครับเด่นหกกะบอลองกะให้ไปกะมีเข้าหกหกแปดนะครับพี่น้องอีกแล้วเต็มๆเลยนะครับตรงๆเลยนะครับนี่ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้สูตรนี้เข้าสองนอยเลยนะครับ นะครับ ส่วนห้าเก้ากะรุดไปเนาะใน ในนอยปกตินะครับมาเข้าหกแปดนะครับพี่น้อง เข้าหกแปด กะเด่นหกรูดสามนะครับเมื่อวานนี้เนาะ ครับผมกะ กะสรุปแล้วเนาะสรุปแล้วกะ ถือว่ามานะครับมาสองนอยนะครับเมื่อวานนี้ มาสองนอยเนาะเมื่อวานนี้ครับ ส่วนสามตัวก็โอ้เกือบเกือบนะครับพี่น้องแปดหกแปดเนาะอันนี้ก็สามหกแปดนะครับเนาะ กะเกือบเกือบครับผม ครับผมเนาะกะสรุปแล้วก็แตกสองนอยนะครับนอยปกติกับนอย วี ไอ พี นะครับหกแปด กับสามหนึ่งนะครับตัวเด่นตัวรูดนะครับมาเบิดเลยคือเก่าพี่น้องนะครับ ครับผมกะเดี๋ยวเราไปรับชมของงวดประจำวันที่เจ็ดเลยนะครับพี่น้อง ไปดูงวดที่เอองวดวันที่เจ็ดเลยนะครับเนาะว่าว่าลองให้ ตัวเด่นรูดตัวใดเนี่ยนะครับ สำหรับวันที่เจ็ดนี่บ่หลองคิดว่า แนวทางน่าจะมาตัวเดิมนะครับตัวเดิมในสูตรนี้แหละครับพี่น้อง แต่บ่หลองจะเปลี่ยนจากเด่น เด่นหกเป็นเด่นสามนะครับ เด่นหกเป็นเด่นสาม เด่นสามรูดหกนะครับ นะครับบ่หลองคิดเพราะว่าบ่หลองคำนวณที่คำนวณแล้วมันได้มันได้ตัวเดิมนะครับ มันได้ตัวเดิมนะครับ ก บางตัวเลขก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงนะครับจากจากเมื่อวานนี้เนาะครับเนาะ ครับผมก็เดี๋ยวเราไปจับคู่กันเลยนะครับ ก็จะมีสามสองนะครับ สามสี่ สามหก สามเก้านะครับ แล้วก็ สามหนึ่งนะครับ สามสองสามสี่สามหกสามเก้าสามหนึ่งนะครับผม ส่วนตัวรูดหกนะครับรูดหกก็มี หกสอง หกหนึ่ง หกเจ็ด หกเก้า แล้วก็ หกแปดนะครับพี่น้อง ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับกะแนวทางนะครับส่วนมากฮานอยเพิ่นกะ ประมาณว่าอาจจะออกตัวเดิมหรือว่าตัวเลขเบิ้ลนะครับพี่น้อง บ่ลองกับบ่มีทางรู้ได้นะครับเนาะว่าเพิ่นสิออกตัวใดนะครับ ส่วนเบิ้ล เบิ้ลที่นำมากะนี่แหละครับน่าจะเป็น สามสามเนาะสามสามแล้วก็ หกหกแล้วก็ สี่สี่นะครับถ้าเบิ้ลนะครับถ้าเบิ้ลเนาะ ส่วนตัวเด่นสามตัวนะครับบอลองก็มีให้สามชุดนะครับพี่น้อง สี่สามสองนะครับ สี่หกสองนะครับ สองสามหนึ่งนะครับผมเนาะ ก็ผู้ใดชื่นชอบก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไปพิจารณาบังเด้อครับผมเนาะเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ส่วนตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่บ่หลองมักนะครับ ตัวเด่นตัวเด่นตัวรูดที่บ่หลองชอบนะครับ ส่วนเด่นสามนะบ่หลองมักนะครับก็มี สามสองนะครับ สามสองแล้วก็ สามหก ส่วนตัวรูดหกนะครับรูดหกนี่บ่ลองมัก ก็จะมี หกหนึ่งนะครับ หกหนึ่งแล้วก็ หกสองนะครับผมเนาะ ส่วนเบิ้ลนะครับเบิ้ลที่บัวหลองมักนะครับ ก็จะมี สี่สี่กับ หกหกนะครับที่คิดว่าจะมานะครับเลขเบิ้ล นะครับ ส่วนสามตัวนะครับกับ สี่หกสองนะครับที่บัวหลองมักนะครับที่บัวหลองคิดให้นี่ก็เป็นความชอบส่วนตัวบัวหลองนะครับผม นะครับถามว่าตัวเด่นก็เด่นทุกตัวนะครับก็ให้ พี่ๆ เอฟ ซี นะครับลองพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะว่าถึกใจอยู่บ่นะครับถึกใจก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับผมเนาะเด่นสามรูดหกนะครับในสูตรสองเม็ดวัดใจนะครับพี่น้อง ครับผมกะก่อนออกไปนะครับเนาะบ่ลองกะ ขอแรงแรงใจนะครับแรงใจเช่นเคยนะครับพี่น้องขอแรงใจนะครับถ้าบ่ได้แรงใจกะ บ่ลองกับบ่มีกำลังใจครับพี่น้อง นี่แหละก็ขอกำลังใจจากพี่ๆน้าๆทุกคนนะครับก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับกดแชร์เนาะกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่หล่อนะครับผม กับผู้ใดโชคดีนะครับหรือว่า ไอ้ผิดพลาดนะครับผิดพลาดใน งวดที่แล้วก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับเนาะเราก็ลองมาลองมาชมในงวดนี้เบิ่งนะครับเพราะว่า แนวทางหวยฮานอยนี่กับ เพิ่นก็ออกหลากหลายนะครับเนาะหลากหลายตัวเลขนะครับผม บางเทื่อเพิ่นก็ออกได้บ่คาดคิดก็มีนะครับออกเบิ้ลเบิ้ลสามน้อยก็มีนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดมาแล้วนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆน้าๆทุกคนนะครับก็ขอให้มีโชคลาภกันทุกคนเด้อครับผมเนาะ ครับผมกราบสวัสดีครับ